ทำบันไดกันนะครับ บัดนี้
เอ๋
เออ มีลมเลย ตัดอันนั้นพดเนาะ
หัน หัน ครับ หันเร็ว นั่น นั่น เดี๋ยวไปคู่เหรอ
ที่เด้อ ว้าว
มาก็ได้นะ
เว้ยมือว่ะ ที่ได้เห็นเลย
เฮ้ย ห้องเราอยู่ห้อง นี่นะฮะ แล้วมันมีหลุมหลายอยู่
เฮ้ย บาง 2 มิลนะวะ 2 มิล มันคาตัวนั้นบ่ คาตัวนั้นบ่ หน่อยยังบ่ ฟาดนะ
แล้วเฮาเอาแบบนี้แล้วนี่
เอาลงมาก็ตี ตีก็ยกขึ้นเทื่อละอัน ไม่แม่นบ่
ไปแล้วก็เฮาละวัดกัน
เออ เฮาก็ตีแต่เตอไปแหละ อันลุมันก็ตีแต่เตอ
เอามาให้นี่ก็รับเม็ดละมา
ละเม็ดเจ้ายังมีแต่หึนบ่
นี่เห็น ที่ก็เห็นเท่าหันอยู่
เออครับ
มากันละวัด วัดอะไรแบบนี่นะ 25 เนาะ เออ แล้วเฮาลงตีหมูมัน
เออ
90 หรือว่า 90 หลังเลย ว่าเฮาจีว่าได 90 ในหลัง เอามา 90 ข้ามอยู่ว่า เพราะมัน 9 เซนมันก็เคนอยู่พุ่นน่ะ ห่างหลายอยู่เนาะว่า แค่ชนมันอ้อม มันอ้อมมาได้แค่นี้ มีฮอด 10 แต่ 9 เซน ไอ้ลูกมันน่ะเลื่อนออกมาแล้วมันได้แค่ 9 เซน มันจะค่อยเห็นน่ะ ประมาณนั้นน่ะนะ มันลงตัวของมันล่ะ เอ๊ะ
อี
เอ๊ะประมาณนั้นแล้ว เออเอ๊ะเรื่องก็มีติดอันนี้น่ะ ตัวนี้ผู้17ผู้ ตัวนี้ผู้เก้าหนึ่ง อาจีแล้ว
เออ นี่แม่เขาปาดอันนั้นเอ็ดสั้นแบบนี้บ่พลาดได้
อันเลย
อันนั้นล่ะ
อันเลยสั้น
เออถ้าต้องเอ็ดเนินขึ้นแบบนี้ได้ เป็นห้าเอ็ดแบบนี้ พลาดตูดนะ
มันอยู่กับป้านนั่นแหละ
เออ แล้วเบิ่งคือสิเนินๆวะเบิ่ง
แล้วก็เนินนั่นแหละธรรมดาไม่ได้
กายมันก่อน
ได้เลย
โอ้นะมันเนิน
พลิกขึ้นมาของหนูฮะ
พลาดตูดนะมัน
นี่แน่เลย
เอออันนี้
นั่นละที่แล้วกัน มันมีพระราชได มันมีพระมันในนั้นเลย
แต่มันเหนียวอยู่มันฮะ มันเนิน
เฮ้ยมีเนินในนั้นน่ะมันก็เปลี่ยนพอดีเลยน่ะ
ต้องขึ้นแบบนี้
บอกว่า
เอออันนี้มันเนินแบบนี้ก็ พลาดละนี่ต้องแบบนี้ อันนี้เราต้องปาดอัน วัดใหม่
อาจจะเอาวัดใหม่วิธีเลยครับ
ไอ้เคยชวนทำไปสูงเนี่ยครับ ปาดเจยลงแบบนี้ ชวนทำไปสูงมันเจยทางนานี่
ไอ้เอาไม้เนี่ยหรือแต่ไม่ลง
เห็นไหม
หรือได้หรือแต่ไม่ลงเนาะ เอารุ่นจากเส้นประมาณเส้นหนึ่ง
เออเออ
เอาตัวเก้ามันได้เห็นบ่ป้าน่ะเลย เห็นบ่พูดเอาลงออกไปผมเห็นบ่ คดโอ้ชี้ยืดเนาะว่า
เออมันก็ ธรรมดา
เอาว่า ไป โอ้ เอาลง เอาลง เอาลงไป เอาไป ตีตีลงไปเรื่อยๆ ไปไม่ได้ ตอนตีต้องไปเจ๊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  เอามาเอามา เอ๊ะ ต้องไว้ไว้ก่อน นี่ละ
นี่วะ
ตัวนี้ไม่ได้เลย มันไปโพด มันวัดติด พระตัวนี้มันเหลี่ยมไปนะ มันขี้ไปไหนเนี่ย
เป็นแล้ว มันเป็นนำไม้แป้นเฮาพุ่นแหละ
โอ้ เป็นอย่างนี้บ่
เออ
มันวับมาบนว่า
เออ
เออ งัดมันก็ได้จ้ะ
เอา
ตอนนี้ละอ่ะ
ต่อตะปูนะ
อ่ะ ต่อเลย
ตอนนั้นยังไม่ได้หาไม้อยู่
นะ ไม้ตัวหน้าเท่านั้นน่ะ นอนลิฟต์แรงๆ ฟ้าก็ฟันเอาเลยแหละ ไม้แป้นมาเตะน่ะ นี่แม่นตัวหน้าเตียงกันน่ะ ที่มันน้อยกว่า เออ นั่นแหละ ฟันบางครึ่งมันก็จะการในเหลี่ยมๆ พร้อมน่ะ ก็มันก็อยู่เลยแหละ ระวังตะปู ระวังตะปู เห็นมันตะปู ไม้ถือแต่ว่าวิเคราะห์กันนี่นะ
ไม้อันนั้น
ปล่อยก็แล้วก็ดอ
ไม้ ไม้สะเบะ
เฮ้ย นี่แม่น คล้ายๆ ว่ามันเดือด มันเตะ มันเตะ
มันคือเฮาใช่ไหม มันเป็นไม้ คือเดี๋ยวไม้ยาง
อืม
แข็งแล้วเนาะ ขี้ดินนี่จ้ะ
แข็งแล้วเหรอ เอาลงมาแน่ๆ เดี๋ยวมันไม่ได้เลย เออ เอาตรงนี้ล่ะ เอาจากร่องลงก่อน จำลอง
จำลองมาเลย
เห็นไหมอ่ะตัวนี้
มีคันไหนวะ
เห็นไหมอ่ะตัวนี้ห้องมันเป็นแห้ง ตัวนี้แห้งหาวเนาะ แต่ว่ามันเป็นน้ำไม้มันวับเฮาแบบว่า ถ้าเขาพูดวับเฮาเนี่ย ตีนั่นนะ ตัวนี้เยอะมันวับเฮาอยู่ มันลงเฮาคือ
เออ มันเจ็บแล้วตัวนี้เนาะ
จะเลือดแจ๊ดว่าตัวนี้
เออ ทางพู้นเจ็บแล้วนี่
ทางนี้ดีจ้ะ
ทางพี้ยังมีเจ็บก็ดอก ทางพู้นละเจ็บ
ทางละเจ็บ ทางพี้
เจ้าพู้นละ เออ มันเป็นนำไม้ตัวนั้น เฮาเจออันนี้มันได้